ตอนที่ 9 ไม่ได้พังที่ร่างกาย แต่จิตใจแหลกสลายไปแล้วศึกในวันแรกจบลงด้วยสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักของฝั่งมนุษย์แน่นอนว่าสงครามแต่ละครั้งไม่ใช่อะไรที่จะรู้ผลได้ภายในชั่วข้ามคืน จะต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือน หรือว่าเป็นปี แม้กระทั่งครั้งนี้เองก็เหมือนกัน ในช่วงแรกแผนการของฝั่งมนุษย์ก็คือการค่อยๆโอบล้อมหลายฝากฝั่งเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆ บีบเข้ามาที่ตรงใจกลางของอาณาจักรเรื่อยๆ จึงไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนในการบุกทะลวงเข้าไปตรงกลาง ที่น่าจะมีพวกปีศาจระดับสูงอาศัยอยู่จำนวนเยอะๆ จากนั้นก็ค่อยๆฆ่าปีศาจที่อยู่บริเวณโดยรอบไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิด ในขณะที่มีหน่วยย่อยต่างๆ ที่แบ่งกันไปทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยบุกทะลวงที่ตั้งใจจะบุกเข้าไปข้างหน้าให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อหวังจะได้เห็นพื้นที่โดยรอบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเห็นภาพรวมชัดขึ้น สิ่งที่พอจะทราบก็คือซากปรักหักพังอยู่เต็มเมืองและ monster ที่อยู่ใจกลางเมืองนั้นค่อนข้างอันตราย เพียงแต่การรายงานขาดหายไปตั้งแต่ช่วงประมาณบ่าย จึงทำให้วันเทียพ่อของเวลรู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้าง ก่อนที่ภายหลังช่วงเย็นก็เริ่มมีรายงานแปลกๆเข้ามาเกี่ยวกับตัวของมิเกนลูกน้องคนสนิทของเขา เมื่อถึงช่วงเย็นเหล่าบรรดาทหารที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ก็ค่อยๆ ถอยออกมาจากอาณาเขตที่ตีฝ่าเข้าไปในตอนกลางวัน ถ้าหากว่าอาณาเขตที่ตีฝ่าเข้าไปลึกมากๆ ก็จะเป็นจะต้องสร้างพื้นที่พักชั่วคราวขึ้นมาใหม่ ถึงจะค่อนข้างอันตราย แต่ทว่าก็มีการผลัดกันเฝ้าเวรในตอนกลางคืนอยู่เป็นช่วงๆ บวกกันกับพวกปีศาจส่วนมากเองก็ไม่ได้มีสติปัญญาที่จะเข้ามาบุกในตอนกลางคืนอะไร อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะพวกปีศาจไม่ได้มีความร่วมแรงร่วมใจกันเหมือนกับพวกมนุษย์ พวกมันแยกกันอยู่ตามสัญชาตญาณของมัน ถ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายก็ไม่คิดที่จะบินหนีหรืออะไรทั้งสิ้น นั่นแหละเป็นข้อเสียส่วนใหญ่ที่ทำให้พวกมนุษย์ได้เปรียบกว่าไปไหนๆวันเทียดื่มน้ำที่ทหารใต้บังคับบัญชาเตรียมเอาไว้ให้อย่างกระหาย ถึงอายุจะมากแล้ว แต่ว่าการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ก็ทำให้ร่างกายของเขาแทบไม่ต่างอะไรจากเด็กหนุ่มวัย 20 ต้นๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาที่จะต้องมาหยุดพักเลยด้วยซ้ำเพราะมีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำหลังจากนี้ นั่นก็คือการประชุมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ มีเรื่องราวที่เขาจะต้องรู้มากมายรวมไปจนถึงเรื่องราวของมิเกนด้วย ภายในห้องที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แค่เพียงพอใช้ได้ให้เหล่าบรรดาจอมเวทที่รับการทาบทามมาให้ช่วยในสงครามพร้อมกันกับข้อเสนอก้อนโตอยู่จำนวนหนึ่งพวกเขาทำหน้าที่ในศึกนี้ได้เป็นอย่างดีในช่วงที่ทหารฝ่ายของมนุษย์กำลังแย่วันเทียพูดขึ้นมาว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ด้วยความที่มีจอมเวทจำนวนมากมายขนาดนี้จึงทำให้การประชุมยังคงสามารถทำต่อไปได้ด้วยเวทมนต์สื่อสารและฉายภาพภายในห้องที่นอกจากเหล่าบรรดาจอมเวทที่มาร่วมช่วยเหลือกันแล้ว ก็ยังคงมีเหล่าบรรดาทหารรบระดับสูงของอาณาจักรพันธมิตรที่มาช่วยเหลืออย่างอาณาจักรคาเรนทีและอาณาจักรอื่นๆ ตามมาในภายหลัง นอกจากลูกน้องมือขวาคนสนิทอย่างคาโรแล้ว ตัวของลีอาเองก็มีส่วนสำคัญที่เธออยากจะเอามาประชุมกันในครั้งนี้เหมือนกันและที่สำคัญยิ่งกว่านั้น สิ่งที่วันเทียอยากจะรู้มากที่สุดก็คือ เกิดอะไรขึ้นกับหน่วยบุกทะลวงที่ปราสาทกันแน่แม้จะอยู่ไกล กัน แต่ว่าภาพของผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในศึกครั้งนี้ก็ค่อยๆ ถูกฉายขึ้นมาตรงหน้า ทุกคนเห็นหน้าซึ่งกันและกัน และทั้งหมดรวมไปจนถึงลอร์ดอาร์คเซนที่เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่วันเทียก็อยากจะถามให้แน่ใจเหมือนกันการประชุมเริ่มต้นขึ้นด้วยหัวข้อการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และความเสียเปรียบของเหล่าบรรดามนุษย์ว่าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งในทหารชั้นครูฝึกคนหนึ่งรายงานว่าข้อมูลทุกอย่างที่ได้มาจากนายซ่ามอวีนลูกน้องคนสนิทของลอร์ดอาร์คเซนไม่ตรงกับความเป็นจริง จนทำให้สถานการณ์ของฝั่งมนุษย์เสียเปรียบเป็นอย่างมาก ทั้งการจัดรูปแบบทัพที่มั่นใจแล้วว่า 50 คนจะสามารถจัดการกับ monster หนึ่งตัวได้ แต่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฝั่งของมนุษย์จะต้องเสียชีวิตในศึกครั้งนี้ ไปเพราะรับมือไม่ไหวเป็นจำนวนมาก จนในช่วงหนึ่งฝั่งของมนุษย์อยู่ในสภาพเสียเปรียบอย่างหนักที่ว่ามานั่นรวมไปจนถึงอาวุธที่ถูกส่งมาให้ใช้ ซึ่งรับผิดชอบหน้าที่โดยลอร์ดอาร์คเซนเช่นเดียวกันที่มีคุณภาพต่ำจนเกินไปกว่าที่จะสู้กับพวก monster ได้ ผู้คนที่เข้าร่วมการประชุมต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่านั่นเป็นความผิดของข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงของลอร์ดอาร์คเซนที่ทำให้ทุกอย่างเละเทะขนาดนี้โชคอย่างดีที่ฝ่ายของนักรบที่มีชื่อหลาย ๆ คนยังคงสามารถต่อกรกับพวก monster เก่งๆ จนกู้สถานการณ์มาได้ ถึงอย่างนั้นแล้วทางฝั่งของผู้มีอำนาจจำนวนมากก็พยายามที่จะเรียกร้องขอให้มีการรับผิดชอบในการสูญเสียครั้งนี้แน่นอนว่าทุกคนต่างก็พุ่งเป้าไปที่ลอร์ดอาร์คเซนอย่างแน่นอน ซึ่งทางฝากฝั่งของเจ้าตัวก็พูดแก้ตัวว่าข้อมูลที่ผิดพลาดนั้น ทางเราเองก็ไม่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ตัวของข้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวขุนนางที่มีระดับสูงเช่นนั้น ทั้งก้มหน้าขอร้อง และก็ยอมรับกับมัน ก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้คนที่เข้าร่วมการประชุมก็ถึงกับสะอึกอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเมื่อเทียบกันกับเหล่าบรรดาทหารที่ตายไปในศึกครั้งนี้ก็ยังยากที่จะให้อภัยอยู่ดี มีบางคนที่ถึงขั้นปักใจเชื่อไปแล้วว่าลอร์ดอาร์คเซนเป็นคนทรยศอยู่ ถึงขั้นรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆเมื่อ 7 ปีก่อนที่เคยมีหนอนบ่อนไส้ให้กับพวกปีศาจถ้าคนคนนั้นคือลอร์ดอาร์คเซนขึ้นมาตั้งแต่ต้นล่ะ ถึงอย่างนั้นการกล่าวหาขุนนางชั้นสูงแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องดีมากมายนะจึงทำให้หลายๆ คนไม่กล้าที่จะพูดออกไปแน่นอนว่าความคิดเห็นของคนที่เข้าข้างลอร์ดอาร์คเซนก็มี อย่างเช่น คนที่บอกว่าข้อมูลอาจจะผิดพลาด แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นอยู่แล้ว ถึงอย่างนั้นเองก็ยังมีกระแสเรียกร้องที่บอกให้ปลดลอร์ดอาร์คเซนลงจากตำแหน่งแม่ทัพซะ ซึ่งตัวของลอร์ดอาร์คเซนเองก็พร้อมที่จะสละตำแหน่งให้อย่างไม่ยากเย็น ซึ่งนั่นนั่นแหละที่มันน่าแปลก มีเพียงแค่วันเทียคนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกถึงความกังวลภายในใจที่ว่ามันดูง่ายจนเกินไป วันเทียรู้จักกับลอร์ดอาร์คเซนมาตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ ถึงจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายนะ แต่ทว่าวันเทียก็มีช่วงหนึ่งของชีวิตเหมือนกันที่รู้สึกว่าลอร์ดอาร์คเซนเป็นคนที่น่ากลัว เขาไม่ได้น่ากลัวในแบบที่แข็งแกร่งจนน่ากลัว แต่ว่าความน่ากลัวของเขามันมาในรูปแบบของการคาดเดาไม่ได้ ภายในใจของวันเทียรู้สึกอยู่ตลอดเลยว่า ไม่ควรที่จะไว้ใจเขา และมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดหลายปี แต่ถึงอย่างนั้นวันเทียก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไร ซึ่งเป็นเชิงรังเกียจต่อลอร์ดอาร์คเซนเลย แต่ทว่านี่กลับเป็นครั้งแรกที่วันเทียคิดขึ้นมาจริง ๆ ว่าลอร์ดอาร์คเซนจะต้องมีเบื้องหลังอยู่อย่างแน่นอนหมอนี่ไว้ใจไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยบุกทะลวงที่ขาดการติดต่อไป เมื่อตอนช่วงบ่ายดัตที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยพร้อมกันกับมิเกนนั่นก็เริ่มรายงานเรื่องราวต่างๆทั้งหมดว่าเมื่อตอนบ่ายหน่วยบุกทะลวงของพวกเราทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีครับ พวกเราบุกทะลวงเข้าไป ตั้งแต่ตรงส่วนขอบของเมืองหลวงเมลคาเข้าไปยังใจกลางที่มีอดีตปราสาทของอาณาจักรแวดาเลียถึง monster จะแข็งแกร่งกว่าที่คาดการเอาไว้แต่ว่าด้วยนักรบชั้นยอดของพวกเราที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก็สามารถต่อสู้กับเหล่า monster มีปีกได้อย่างไม่ยากเย็นครับทุกอย่างก็ปกติดีจนถึงกระทั่งทุกคนในที่ประชุมได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทที่อาจจะมี monster ที่แข็งแกร่งแบบสุดๆอยู่รวมไปจนถึงเรื่องราวที่ตัวของดัตเองเกือบที่จะโดนฆ่าไปในตอนนั้นและก็เรื่องราวของอาการหวาดกลัวของมิเกลในตอนนี้อีเลนาลิวาเนียจอมเวทสาวหน้าตาใจดีคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นมาว่าอาการของคนที่ชื่อมิเกลนั่นหนักมากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอได้ตอบกับคำพูดนั้นไปว่ามิเกลเป็นคนที่เยือกเย็นและค่อนข้างสุขุมครับถึงอย่างนั้นแล้วอาการของเขาตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีมากนักอาการภายนอกไม่มีอะไรผิดปกติแต่ทว่าจิตใจคงจะแหลกสลายไปแล้ววันเทียพูดขึ้นมาว่าหลังจากการประชุมเสร็จแล้วช่วยพาฉันไปดูอาการของมิเกลทีนะดัตพูดตอบขึ้นมาว่าได้ครับแต่ว่ายังมีเรื่องสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดรายงานออกไปนั่นก็คือตอนนี้หน่วยบุกทะลวงที่เหลืออยู่นอกเหนือจากผมและมิเกลที่วับกลับมาก่อนในตอนที่ขาดการติดต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้าเล็บที่เกือบจะฆ่าผมในตอนนั้นวันเทียพูดขึ้นมาว่าคิดว่าพวกนั้นตายหมดแล้วอย่างนั้นเหรอดัตพูดขึ้นมาว่าคนในหน่วยของผมแข็งแกร่งกันทุกคนทุกคนล้วนแล้วแต่ฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีรักกันเหมือนกับพี่น้องผมสาบานได้เลยว่าถ้าหากว่าเป็นจริงผมก็คงจะรับมันไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมพอจะคิดได้ก็คงจะมีแค่พวกเขาน่าจะเสียชีวิตกันหมดแล้วจริงๆนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็ยังคาดหวังอย่างน้อยว่าจะมีคนที่ยังรอดชีวิตและพวกเรายังสามารถไปช่วยพวกเขากลับมาได้ดัตพูดขึ้นมาโดยที่เขามีน้ำเสียงสั่นเครือเล็กๆถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ยังพยายามไม่แสดงอาการออกมามากมายความตึงเครียดในห้องประชุมเริ่มที่จะพุ่งสูงขึ้นอย่างหนักมีการคาดคะเนกันว่าเจ้าเล็บที่ทำลายหน่วยบุกทะลวงนั่นไปน่าจะเป็นปีศาจระดับสูงมากจริงๆเพราะว่าหน่วยบุกทะลวงเต็มไปด้วยนักรบฝีมือดีมากมายแต่กระทั่งดัตเองซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่แข็งแกร่งชนิดที่ว่าสามารถต่อสู้ตัวต่อตัวกับปีศาจที่มีชื่อและพูดได้อย่างสูสีก็ยังเกือบตายลีอาพูดขึ้นมาว่า
ระดับขั้นต่ำของเจ้าเล็บน่าจะอยู่ระดับปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์อย่างนั้นสินะคะ
ห้องประชุมเต็มไปด้วยเสียงถอนหายใจอย่างหนักเพราะว่าทุกคนเข้าใจดีว่าคำพูดนั้นหมายความว่าศึกครั้งนี้อาจจะไม่มีโอกาสชนะได้เลยถึงอย่างนั้นแล้ววันเทียก็ยังพูดปลุกใจทุกคนให้กลับมาฮึกเหิมได้เหมือนเดิมสมกับเป็นหัวหน้าและแม่ทัพที่ทุกคนยอมรับก่อนที่จะเริ่มมีการรายงานถึงเรื่องราวที่เป็นแสงสว่างหลังจากฟ้ามืดลีอาพูดขึ้นมาว่า
เมื่อตอนเช้าทหารฝั่งใต้บางคนก็น่าจะเห็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นแล้วสินะคะ
จอมเวทหลายๆคนที่อยู่ในห้องประชุมเริ่มที่จะสนใจการรายงานครั้งนี้ของลีอาเพราะว่าถ้าพูดถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในการต่อสู้ของฝั่งใต้เมื่อตอนเช้าก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องนั้นอย่างแน่นอนแม้กระทั่งมหาจอมเวทสาวแห่งสงครามวาเลนเทียที่เอาแต่นิ่งเงียบอยู่ตั้งแต่เมื่อตะกี้นี้ก็เริ่มที่จะทำท่าทางสนใจขึ้นมาลีอาพูดขึ้นมาต่อว่า
ใช่แล้วล่ะค่ะ พวกเราเจอตัวจอมเวทศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ
ผู้คนภายในห้องที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มที่จะตกใจกับคำพูดของลีอาจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ที่หลายพันปี จะมีสักคนจนทำให้เหล่าบรรดาจอมเวทที่อยู่ในห้องประชุมบางคนพูดขึ้นมาว่า
จอมเวทศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอคะจะได้เจอคนระดับนั้นจริงๆนะเหรอสักครั้งในชีวิตก็อยากจะเจอตัวให้ได้เลยล่ะค่ะ
ท่าทางอันสดใสของเธอดูไม่เข้ากันกับเรื่องซีเรียสที่ทุกคนพูดกันก่อนหน้านี้ชื่อของเธอก็คือโคลวาเนียลีอาพูดขึ้นมาต่อว่า
เขาเป็นทหารคนหนึ่งที่ถูกเกณฑ์เข้ามาในสงครามครั้งนี้เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีความสามารถด้านเวทมนต์มาก่อนจากที่ดิฉันสืบสวนมาก็ทำให้ได้รู้ว่าเขาใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้นั้นก็น่าจะใช้ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของเขาเลยเช่นกันเดี๋ยวดิฉันจะพาตัวเข้ามาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ผู้คนที่อยู่ภายในห้องต่างสงสัยกับคำพูดของลีอาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มธรรมดาที่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่เป็นความหวังแท้ๆแต่กลับเพิ่งจะใช้เวทมนต์ได้เป็นครั้งแรกเนี่ยนะไคลอสถูกพาเข้ามายังห้องประชุมทำเอาทุกคนที่คาดหวังว่าคนระดับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์จะมีหน้าตาเป็นยังไงแต่ก็ทำให้ทุกคนผิดหวังกันเล็กน้อยเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นก็เป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นหลังจากการลองพยายามถามเขาดูหลายครั้งภายในห้องประชุมการตอบที่ดูเก้ๆกังๆของไคลอสก็ทำให้ผู้คนในห้องประชุมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในการต่อสู้ครั้งนี้คงจะหวังพึ่งไครอสไม่ได้แน่ๆแตกต่างกันกับเหล่าจอมเวทสาวๆหลายๆคนที่ให้ความสนใจในตัวของเด็กหนุ่มอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะจอมเวทไฟโควาเนียแล้วก็จอมเวทแห่งสายหมอกอีเลนาโควาเนียพูดขึ้นมาว่า
นายใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างนั้นเหรอช่วยทำให้ฉันดูหน่อยสิ
ไครอสพูดขึ้นมาว่าคือว่าผมกำลังพยายามลองใช้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ไม่ได้เลยนะครับจอมเวทสาวอีเลนาพูดขึ้นมาต่อว่า
นี้นี่เองอาจจะต้องถึงเวลาที่คับขันถึงจะสามารถใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้อย่างนั้นสินะคะ
ไคลอสที่โดนจอมเวทสาวน่ารักทั้งสองคนเข้าหาอย่างหนักก็ทำเอาแสดงอาการเขินออกมาจนทำเอาทั้งอีเลนาและก็โควาเนียต่างก็รู้สึกอยากจะแกล้งเขาให้มากกว่าเดิมเพราะว่าท่าทางและปฏิกิริยาของเขาดูน่ารักดีแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองมหาจอมเวทแห่งสงครามวาเลนเทียที่เงียบมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้ก็เริ่มที่จะเอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า
นี่พวกเธอน่ะอย่าเอาแต่แกล้งเด็กหนุ่มคนนั้นสิ
เมื่อได้ฟังคำพูดของวาเลนเทียทำให้จอมเวทสาวทั้งสองคนเริ่มที่จะนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่อีเลนาจอมเวทแห่งสายหมอกที่ดูท่าทางใจดีจะเดินเข้าไปเอาหน้าอกของเธอดันเข้าไปชนกับหน้าอกของวาเลนเทียเหมือนกับเป็นการท้าทายว่าฉันไม่เชื่อฟังคำพูดของเธออีเลนาพูดขึ้นมาว่า
คุณป้าวาเลนเทียเนี่ยถึงภายนอกจะดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วกินเด็กน่ะมันไม่ดีนะคะ
วาเลนเทียพูดขึ้นมาต่อว่า
ฉันไม่ได้กินเด็กสักหน่อยเธอนั่นแหละที่จะเก็บเขาเอาไว้กินเองไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ
อีเลนาพูดขึ้นมาต่อว่า
แม้เถียงไม่ได้ก็โยนความผิดให้คนอื่นเลยนะคะคนบอกว่าจะไม่กินเด็กถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอสิทธิ์ในการดูแลไคลอสเลยนะคะ
วาเลนเทียที่ไม่พอใจกับคำพูดของอีเลนาเป็นอย่างมากจึงได้พูดขึ้นมาว่า
หาได้ที่ไหนกันเล่าไคลอสที่เป็นเจ้าเวทศักดิ์สิทธิ์น่าจะได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าแม่ที่แข็งแกร่งและเก่งที่สามารถสอนเขาได้ซึ่งคนแบบนั้นน่ะก็มีแค่ฉันไม่ใช่ได้ยังไงเจ้าเวทปลายแถวอย่างเธอน่ะถอยไปเลย
การทะเลาะกันของทั้งสองคนดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เหล่าบรรดาจอมเวทคนอื่นๆ ต่างเอือมระอาเพราะรู้ดีอยู่แล้วว่าทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกัน ก่อนที่สุดท้ายจะลงเอยกันที่ว่าหลังจากนี้ไครอสจะได้รับการดูแลจากเหล่าบรรดาจอมเวทสาวๆหลายๆคนเพื่อที่จะฝึกฝนพลังเวทที่หลากหลายในฐานะของจอมเวทศักดิ์สิทธิ์หลังจากการประชุมจบลงก็ได้ข้อสรุปประมาณว่าวันเทียพูดขึ้นมาว่าหลังจากนี้พวกเรา จะเปลี่ยนวิธีการรบใหม่ให้เหล่าบรรดาทหารที่เหลืออยู่จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มละ100คนแล้วก็ค่อยๆจัดการกับ monster ที่อยู่บริเวณโดยรอบไปทีละตัวและขับเคลื่อนทัพเข้าไปใกล้ใจกลางเมืองที่มีปราสาทไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันพวกเราจะส่งจอมเวทสอดแนมเข้าไปสอดส่องความเป็นไปได้ว่าด้านในปราสาทนั้นมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่แน่นอนว่าหน่วยสอดแนมที่จะส่งเข้าไปนั้นจะต้องเป็นหน่วยที่ถูกจัดทำขึ้นมาเป็นอย่างดีถ้าหากว่าด้านในเป็นปีศาจที่มีเอกลักษณ์จริงๆนั่นไม่ใช่งานที่จะทำออกมาได้อย่างสบายๆเลยผู้คนต่างกลืนน้ำลายพร้อมกันกับใจเต้นแรงเหมือนกับพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเสียสละชีวิตในการทำภารกิจครั้งนี้ได้ทุกเมื่อถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ยังคุ้มค่าพอที่จะเข้าร่วมในศึกครั้งนี้อยู่อีกหรือเปล่าหลังจากที่การประชุมสิ้นสุดลงสไปเน็ตที่เอาแต่นิ่งเงียบในการประชุมไม่ยอมพูดอะไรเลยนั้นเธอพูดขึ้นมาว่า
ฉันว่าคุณควรจะพักผ่อนได้แล้วนะคะ
ในตอนนั้นเองวันเทียพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่วันเทียเดินไปต่อเพื่อที่จะไปหามิเกนที่ตอนนี้นอนพักอยู่ในแคมป์พิเศษของพวกผู้บาดเจ็บดัตพูดขึ้นมาว่ามิเกนท่านวันเทียมาหานะมิเกนที่ยังคงตัวสั่นอยู่จนถึงตอนนี้สะดุ้งขึ้นมาก่อนที่เขาจะรีบหันหน้ามาหาหัวหน้าของตนมิเกนพูดขึ้นมาว่าท่านวันเทียอย่าไปสู้เลยนะครับถ้าก็ไปมีหวังว่าจะต้องตายอย่างแน่นอนวันเทียเข้าใจดีว่าอาการของมิเกนไม่ใช่อาการหวาดกลัวสนามรบแบบธรรมดาลูกน้องของเขาคนนี้เคยผ่านสนามรบมามากมายต่อสู้กับปีศาจมาแล้วก็หลายต่อหลายครั้งนับไม่ถ้วนแต่ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลยวันเทียพูดขึ้นมาว่าเจ้าเล็บนั่นพวกเรามีทางชนะได้หรือเปล่ามิเกนพูดขึ้นมาต่อว่าผมไม่รู้วันเทียพูดย้ำขึ้นมาว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอนายคิดว่าเจ้าเล็บแข็งแกร่งกว่าฉันหรือเปล่ามิเกนถอนหายใจก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าผมเห็นเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นแต่ว่าเพียงแค่แวบเดียวนั่นก็ทำให้ผมคิดว่าผมไม่เคยเจอกับสิ่งมีชีวิตตัวไหนที่น่ากลัวขนาดนั้นมาก่อนในชีวิตของผมเลยครับวันเทียเข้าใจดีว่านั่นหมายความว่าเจ้าเล็บในมุมมองของมิเกนนั้นแข็งแกร่งกว่าตัวของวันเทียเองมากแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าวันเทียจะอ่อนแอกว่าจริงๆนั่นเป็นเพราะว่าวันเทียไม่เคยแสดงพลังเวทเพื่อที่จะข่มขู่คนรอบตัวมาก่อนจึงทำให้บางคนเช่นมิเกนนั้นอาจจะคิดว่าเจ้าปีศาจตนนั้นปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างเต็มขั้นจะต้องแข็งแกร่งกว่าเขาอย่างแน่นอนถึงอย่างนั้นแล้วการที่มิเกนกลัวขนาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอยู่ดีตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาของวันเทียในวัย37 ปีจะบอกว่าตัวของเขาเริ่มที่จะอายุมากแล้วก็จริงเพียงแต่ว่าถ้าให้พูดกันตามตรงนี่ก็คือช่วงเวลาตัวของเขาคิดว่ามันคือช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเช่นเดียวกันตัวของเขาเริ่มที่จะสั่นขึ้นมาเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าผ่านมากี่ปีแล้วที่วันเทียกำลังจะได้ต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังที่สุดในรอบ37 ปีใจที่เริ่มเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกนั่นบวกกันกับรอยยิ้มที่ดูแปลกๆนิดๆของวันเทียทำให้สไปเน็ตที่ยืนอยู่ห่างๆเริ่มที่จะใจเต้นแรงตามไปด้วยสไปเน็ตคิดในใจว่า
นั่นแหละใบหน้าของเขาที่ดูชั่วร้ายแบบนี้ที่ฉันไม่ได้เห็นมาตลอดหลายปีใบหน้าที่ทำให้ฉันตกหลุมรักเขาถ้าไม่มีผู้หญิงคนนั้นล่ะก็
อีกด้านหนึ่งผมเดินอยู่ในค่ายชั่วคราวของทหารพร้อมกันกับเลลินหลังจากที่ผมไปแอบขโมยอาหารมากินอยู่บ้างนิดหน่อยและก็ยื่นอาหารที่ขโมยมาให้กับเธอแต่ว่ายายเลลินกลับปฏิเสธอาหารของผมยายนั่นลดความอ้วนอยู่หรือยังไงนะ พอถามไปแบบนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่า
อย่ามาหาว่าฉันอ้วนนะ
ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นซะหน่อยแค่อยากจะให้เธอกินอะไรสักอย่างดูเห็นว่าเธอไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วไม่ใช่เหรอแปลกจังเลยนะที่ยังปกติดีนะ
นั่นน่ะก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ป้าของฉันอนุญาตให้ฉันมาที่สงครามนี้นั่นแหละ
อะไรอีกล่ะนั่นจะพูดใจมันกำกวมซับซ้อนขนาดนั้นไปทำไมอ่ะแต่ก็ช่างเธอตอนที่ผมไปจิกอาหารมาจากห้องเสบียงแน่นอนว่ามันก็มีแต่อาหารประทังชีวิตของพวกทหารเท่านั้นรสชาติแตกต่างกันกับอาหารชั้นดีที่อยู่ในคฤหาสน์ของขุนนางลิบลับเลยถึงจะยากในการขโมยมาแต่ว่าก็ยังได้เวทมนต์ในการลอบเร้นและก็การล่องหนของเลลินที่ทำให้ผมขโมยมาได้ง่ายยิ่งขึ้นถึงยายนั่นจะแสดงท่าทางไม่พอใจผมที่ทำแบบนั้นก็เถอะผมเคี้ยวอาหารที่ขโมยมาอย่างมีความสุขในขณะที่เลลินกำลังนั่งงอนผมอยู่นิดๆอยู่ที่มุมห้องขยันงอนดีแท้แม่คุณเอ้ยผมขโมยอาหารมามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องงอนไหมล่ะไม่ใช่ของเธอซะหน่อยถึงมันจะไม่ดีจริงๆก็เถอะทันใดนั้นเองจู่ๆประตูที่ไม่น่าจะมีคนเปิดเข้ามาก็ถูกเปิดออกจะว่าไปผมก็ลืมคิดไปเลยว่าห้องนี้น่ะเป็นห้องอะไรสักอย่างที่มีคนเดินเข้าออกมาเป็นเรื่องปกตินี่นะแล้วเวทมนต์ล่องหนเองก็จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผมได้จับมือกับผู้ใช้อย่างเลลินที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องตรงนู้นแต่รู้อะไรไหมสิ่งที่น่าตลกที่สุดคืออะไรคนที่เปิดประตูเข้ามาก็คือวันเทียเวอร์มาร์พ่อของผมกับสไปเน็ตเวอร์มาร์แม่เลี้ยงนั่นเองท่านพ่อนิ่งเงียบไปแล้วก็พูดขึ้นมาแค่คำสั้นๆว่าฮะผมเองก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าแต่นิ่งเงียบจนกระทั่งผมก็คิดขึ้นมาว่าควรจะต้องพูดอะไรสักอย่างผมจึงพูดขึ้นมาว่าสวัสดีครับผมชูมือขึ้นมาเพื่อที่จะทักทายท่านพ่อและท่านแม่